สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้คุณผู้ชมอยู่กับ World of High-Definition กับ Blu-ray The Conjuring ภาค สอง และนี่คือหน้าตาเมนูของ Blu-ray เรื่องนี้นะครับ ก็จะเห็นผีแม่ชี เด็กกำลังเหมือนจะโดดลงไปหน้าต่างนะฮะ แล้วก็ คาดว่านี่น่าจะเป็นตัวนักปีศาจวิทยานะครับ ก็คือ วอร์เรนนั่นเอง และก็นี่คือหน้าตาเมนูแบบสไตล์แบบ Warner ก็จะเน้นมีไอคอน แล้วก็เป็นเมนูที่เป็นแบบเรียบง่ายแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวของระบบเสียงกันก่อนนะครับ ตัวของระบบเสียงที่ให้มาก็จะมี เสียงอังกฤษมาให้ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับ ว่าสำหรับ Conjuring สอง เนี่ย ตัวเสียงอังกฤษเนี่ยให้มาเป็น Dolby Atmos ด้วยนะครับ อ่ะผมเลือกเลย ส่วนเสียงไทยเหรอครับ มีนะฮะ ก็มีอยู่เช่นเดียวกัน นี่ฮะ ส่วนซับไตเติลอ่า เดี๋ยวมาดูซับไตเติลกันนะครับ ซับไตเติลเนี่ย ซับอังกฤษเขาจะมีให้สำหรับผู้พิการทางการได้ยินด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนของซับไทยเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังๆหน่อยนะครับ แบบนี้ อ่า นี่นะฮะ จะอยู่ตรงนี้เป็น ซับไทย ส่วน Special Feature ที่หลายคนคงรอคอยว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันเริ่มไปที่ Crafting The Conjuring สอง กันก่อนเลยดีกว่านะฮะสำหรับในหัวข้อเบื้องหลังอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ เราจะเห็นการทำงานโดยผู้กำกับเจมส์วานแล้วก็ทีมงานจะเข้ามาบรรยายสรรพสิ่งทุกอย่าง คือเขาต้องการนำความน่าเชื่อถือกลับเข้ามาสู่หนังสยองขวัญอีกครั้งนะครับ เพราะว่าใครที่ได้ดูมา Conjuring เราก็จะรู้ว่า โอ้โห มันแบบ มันเป็นหนังผีตุ้งแช่ที่มันมากกว่าหนังผีทั่วๆไป ซึ่งในภาคที่สองเนี่ยเขายังใส่ประเด็นเรื่องของความเป็นโรแมนติก ความมีดราม่าเรื่องของครอบครัวเข้ามาแทรกได้อย่างแนบเนียนจริงๆนะครับ ก็เลยเรารู้สึกได้เลยว่านี่เป็นการดูหนังสยองขวัญที่มันให้อะไรมากกว่าแค่ความบันเทิงนะนะครับในคอนเทนต์นี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับในสำหรับเบื้องหลังตัวนี้ก็ถือว่าท้าทายพอสมควร ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว หน้า Special Feature อื่นๆบ้างนะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ใครที่ชอบแบบพวกเรื่องจริงเหตุการณ์จริง เพราะว่าในภาคที่สองเนี่ยแน่นอนนะครับเขาก็ต้องหยิบเอาเค้าโครงจากเรื่องจริงมา ซึ่งสถานที่เกิดเหตุอยู่ที่เมืองแอนฟิลด์ครับ อยู่ทางเหนือของลอนดอน และหัวข้อนี้เราจะได้เจอกับ ในสมัยนั้นเธอยังเป็นเด็กผู้หญิงอยู่นะครับ แต่เราจะได้ฟังจากต้นฉบับตัวจริงเสียงจริงที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอก็จะมาเล่าเหตุการณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งตัวเธอที่โดนผีเข้า แล้วก็ คนในครอบครัวที่รับผลกระทบ โดยที่เธอไม่ได้รู้เรื่องของประวัติในบ้านหลังนี้ อันนี้น่าสนใจมากนะครับสำหรับใครที่ชอบ ที่แบบ based on true story แบบนี้นะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้ออื่นกันบ้างนะครับ ยังมีหัวข้อหลายหัวข้อที่น่าสนใจ อย่างเช่นตัวนี้ฮะ อันนี้จะบอกว่ามันเหมือน รายการคนอวดผีหรือเปล่าล่าท้าผีหรืออะไรเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าในหัวข้อนี้เนี่ยนะครับ ทางทีมงานจะพาให้คุณผู้ชมไปรู้จักกับบุรุษคนหนึ่งนะฮะชื่อว่า คนนี้เดี๋ยวเราจะหลังจากซีนเนี้ยก็เราจะเห็น นั่นก็คือจอห์นนี่มาทูครับจอห์นนี่มาทูเนี่ยเขา เรียกว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักสืบสวนผีก็ได้นะครับคือเขาก็อยู่ดีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ ที่มีเรื่องสืบสวนเหนือเรื่องธรรมชาติเนี่ย กับทีมงานเขาเนี่ยเขาก็ได้ไปสืบสวนสถานที่ต่างๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นนี่ก็คือที่ Warner Brothers Studio นั่นเองครับ แล้วอีสตูดิโอที่ถ่ายทำเนี่ยอยู่ที่โรงถ่าย สี่ ซึ่งเป็นโรงถ่ายที่เขาใช้ถ่าย The Conjuring 2 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้ก็คงจะไป ล่าท้าผีอีกนั่นแหละนะฮะ ก็พูดกันง่ายๆ แบบภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านเราเนี่ยแหละครับ ส่วนคอนเทนต์อื่นยังมีอะไรน่าสนใจอีกมากนะครับ รอคุณพิสูจน์กับ Blu-ray Conjuring 2 และย้ำอีกทีนะครับว่าระบบเสียงภาษาอังกฤษเป็น Dolby Atmos ด้วยนะครับ ใครอยากดูของจริงดูกันได้ที่ Boomerang ทุกสาขาครับ